พระท่านนายทามัน ชันมุการัตนำประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ สิงคโปร์ ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสิงคโปร์ ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงมายังท่านประธานาธิบดีเพื่อให้มีพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวสิงคโปร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นปีที่สำคัญแห่งมิตรภาพที่มีมายาวนานของประเทศเราทั้งสองด้วยเป็นวาระเฉลิมฉลองครบ หกสิบ ปีของความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐสิงคโปร์ความสัมพันธ์ฉันมิตรอันใกล้ชิดระหว่างสองประเทศได้เจริญงอกงามมาด้วยค่านิยมและความมุ่งมั่นร่วมกันข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยสายสัมพันธ์อันดีดังกล่าวเราจะยังคงมุ่งกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนรวมถึงยกระดับความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนทั้งในกรอบทวิภาคีและกรอบความร่วมมืออาเซียนโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและการศึกษาอันนำมาซึ่งประโยชน์สุขและอนาคตอันสดใสแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบหกนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนโนนสังวิทยาคารอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ซึ่งได้น้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To be Number One มาใช้เป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในโรงเรียนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทำให้ชมรมมีความเข้มแข็งและเป็นเครือข่ายในการสอดส่องดูแลสมาชิกทุกคนเป็นพลังที่จะสร้างเด็กและเยาวชนให้มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจอยู่ในสังคมได้อย่างเข้มแข็งเก่งดีมีสุขและห่างไกลจากยาเสพติดส่วนศูนย์เพื่อนใจมีอาสาสมัครที่ผ่านการอบรม สามสิบ คนดำเนินงานภายใต้แนวคิดปรับทุกข์สร้างสุขแก้ไขปัญหาพัฒนา อี คิว มีบริการให้คำปรึกษากิจกรรมพัฒนา อี คิว และกิจกรรมสร้างสุขเช่นการเพ้นรูปวาดเพ้นรองเท้าการทำเข็มกลัดและโบติดผมจากเศษผ้าขิดสลับหมี่ของชุมชนในพื้นที่ที่เหลือจากการตัดเย็บเสื้อผ้ารวมทั้งการร้องเพลงการเต้นและการกีฬาต่างๆจังหวัดหนองบัวลำพูได้น้อมนำพระปณิธานตามแนวทางโครงการภายใต้หนองบัวลำพูเปิดประตูความสุขอย่างสร้างสรรค์ให้เด็กนำผู้ใหญ่หนุนใช้กลยุทธ์ความเข้มแข็ง Power of Team มาเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มเด็กและเยาวชนโดยขยายเครือข่ายอย่างต่อเนื่องได้จัดตั้งชมรมครอบคลุมทั้ง หก อำเภอมีการลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันระหว่างหน่วยงานต่างๆโดยเป็นจังหวัด To be Number One ระดับยอดเพชรปีที่สามมีผลงานอำเภอและชมรมภายในจังหวัดเช่นระดับเพชรและยอดเพชรได้แก่โรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคารโรงเรียนคำแสนวิทยาสรรและเทศบาลตำบลหนองแกมีชมรมผ่านเข้าร่วมการประกวดผลงานระดับประเทศได้แก่อำเภอนากลางอำเภอสุวรรณคูหาโรงเรียนโนนสังวิทยาคารรวมทั้งสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดหนองบัวลำพู โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเพื่อสมทบโครงการและพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ To Be Number One จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดหนองบัวลำพูและสมาชิก To Be Number One จากสถานศึกษาในจังหวัดหนองบัวลำพูเฝ้าโดยได้พระราชทานกำลังใจพร้อมคำแนะนำให้ทุกคนพัฒนาตนเองศึกษาหาความรู้จากช่องทางต่างๆเพราะปัจจุบันการแข่งขันสูงต้องพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอทรงเน้นย้ำให้ทุกคนภาคภูมิใจในตนเองและไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โอกาสนี้ทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One ร่วมกับสมาชิกปัจจุบันจังหวัดหนองบัวลำพูมีสมาชิก To Be Number One จำนวน แปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ คน มีชมรม To Be Number One ในสถานศึกษา สถานประกอบการ ชุมชนและหน่วยงานสังกัดกระทรวงยุติธรรม รวม หนึ่งร้อยห้าสิบหก ชมรม ครอบคลุม เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน
ที่เซ็นทรัลคอร์ตศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี เลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง ร่วมกิจกรรมเสวนาในหัวข้อ กาแฟโครงการหลวงต้นน้ำแห่งความยั่งยืน โดยได้ถ่ายทอดเรื่องราวจุดเริ่มต้นของกาแฟโครงการหลวง และความสำคัญของกาแฟอาราบิก้าในฐานะพืชพระราชทาน ที่ช่วยสร้างรายได้ที่มั่นคงแก่เกษตรกรบนพื้นที่สูง ควบคู่กับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน รวมทั้งประโยชน์ในด้านเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อมซึ่งการพัฒนากาแฟโครงการหลวงสะท้อนถึงการสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธาน ผ่านแนวทาง บี ซี จี Economy Model ที่ส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ควบคู่กับการยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรอย่างยั่งยืน และยังสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ ปัจจุบันมูลนิธิโครงการหลวงได้ส่งเสริมการปลูกกาแฟในระบบอนุรักษ์ป่าให้แก่เกษตรกร สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครัวเรือน ครอบคลุมพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ไร่ สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนถึงปีละ สองร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยยึดหลักการพัฒนาแบบครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ จนถึงปลายน้ำ ทั้งนี้กลุ่มเกษตรกรสมาชิกคนรุ่นใหม่ของโครงการหลวงได้ร่วมแลกเปลี่ยนถึงแรงบันดาลใจ และประสบการณ์ในการร่วมสืบสานรักษาและต่อยอดงานด้านกาแฟของพ่อด้วย